สักตัวไหมครับ
เรื่องเยอะนะ
สักตัวไหมครับ
ไม่มีที่ไว้ได้สัก
มีใครเป็นราชินีดวงใจไหม
ไม่มีเลยครับช่วงนี้
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเลยฮะ
อืม
สีน้ำ สีน้ำก็ดี
แต่ก็วาดในเขาเรียกว่าอะไรวะ วาดในจอคอมอยู่ดีแต่ใช้บัตรสีน้ำอย่างเงี้ย
สวยอ่ะเนี่ย
ใช่
ว่าจอคอมแล้วจอคอมไม่เปื้อน <laughs> เอาไปตั้งที่บ้านไหมนัด
เนี่ย
เอาไปตั้งที่บ้านไหม
เอาไปหมดเชลฟ์เลย
เออ เป็นด้อมไหนเป็นด้อมไหนเราเป็นด้อมไหน
น้องไหนวะ
ด้อมไหนเราอะ
น้องไมฮีโร่ฮะ
ด้อมนี้ไหมด้อมนี้ไหม
มา มีอีกคนนึงชื่อพ่อ
เสียใจ
เฮ้ย ไม่เหมือนยูกิเลยวะ
อาจจะเหมือนก็ได้นะ
สวยดี
สักตัว
เดี๋ยวนี้ก็โยอย่างเดียวเลย
นี่ไงนี่ไงสักตัวนี่ก็
ถ้ากูเชื่อวันนี้กูได้ไปหลายกล่องแล้วเนี่ย
ได้แน่นอน แต่พวกนี้เขามีคอสเพลย์ด้วยนะ
จริงเนี่ย
เออ
เฮ้ย แล้ววันนี้ไม่มีวะ วันนี้มันวันแรกหรือเปล่า
ใช่ เขาพูดถึงวันพรุ่งนี้นะ
ข่าว โอเคทราบบอกว่าพรุ่งนี้มีงาน
คอสเพลย์
ค่อยเริ่มงานกัน
เป็นเดียว
แต่ไม่มีใน นั่นอยู่ที่เป็นซีรีส์
มันเป็นมีแล้วอะ <laughs> มันเป็นมีแล้วแต่มันเป็นหนังสือไง
ใช่ครับ
มันเป็นหนังสือไง
มันใช้9เล่มทำบูบี้อันหนึ่ง
มันคลาสสิกนะ
เออวะ
ซื้อไปเล่นไหม
มีอะไรที่โง่อ่ะ
<laughs> ซื้อไปเล่นนะ
กูลืมวิธีเล่นแล้ว ไม่เล่น ก่อน
เต็กบอกว่ามีบะหมี่ต้มยำอร่อย
อ้าวเหรอ
ใช่เต็กมันบอกมานะ
อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าไม่ได้อยู่ข้างในวะ
ไม่รู้ว่าเต็กเดินผ่านเต็กมันบอกมาแค่นี้ ใช่ บะหมี่ต้มยำ
แล้วอันนี้คือทั้งชุดเหรอทั้งชุด100เหรอ
1,500
ใช่มันครบ
อันนี้คือ 299หมดนี่เลยเหรอ
อืมปกติเล่มนะ
แต่มันเก่าแล้วอย่างเงี้ยป่ะ
มันหลายปีแล้วเรื่องเนี้ยเกือบ10 ปีแล้ว อย่างไรเนี่ยเขาก็มีทั้งเซ็ตเลย
กูไม่รู้จักเลย
มันไม่อ่านเนี่ยอย่างเงี้ย
ของจีนเหรอ
โอ้แปลจีน
เขา รู้จักแต่สามก๊ก
เก็บไปเลยอ่ะเราอ่ะอ่านแล้วซื้อเก็บ
กับไซอิ๋ว จากแค่สองสามก๊กกับไซอิ๋ว เอาวุ้นจีน
อ๋อ
เจ๊บอกว่าไม่เก็บไว้ในลิ้นชักนะใช่ไหม ใช่กินข้าวอย่าง
<laughs> ยังเลยยังไม่กินข้าว เดินไปเรื่อยๆแหละ ไม่รู้จะกินอะไรด้วย
เต้นมันขายหรือเปล่าวันนี้นึกว่าเริ่มพรุ่งนี้ขาย
เต้มันขายแล้วเดี๋ยวปิดตอน5 โมง
อ๋อปิดเร็วจังวะ
นั่นดิ
คนเขามาเดินกันหลัง5 โมง
ใช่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  แต่มันมาทุกวันอีก10 วัน
มาวิโอแค่ไทยเหรอ
เออ20 บาทสมัยนั้น โอ้ก็ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยว่ามันมี
ภาษาไทย
พวกคลาสสิก
เห็นแต่ภาษาอังกฤษเยอะอะไรพวกนั้นนะ
ใช่ไหมไม่เคยเห็น
เห็นแต่ comic เป็นอังกฤษล้วนเลยอ่ะ
สมัยไหนวะเนี่ย อันนี้มันคลาๆกันตั้งแต่สมัยนั้นเนาะ
โอ้โห ยังเก่าเลยใครรู้จักอ่ะ แต่ก็ถูก
นี่หายาก
ถือว่าถูกนะถ้าขาย60 บาทจริงๆอ่ะ
สยามเป็นมีคาเฟ่มันมี
สมัยนั้นอะเล่มละ20
20 บาท
แต่อันนี้หมดนี้20
ไม่ดิร้อยหนึ่ง
หลายเล่มมะเนี่ย ก็เหรอ
180
โอ้โห
โคตรหลายเล่มเลย
หนานะเว้ย
แต่มันคลาสสิกไง
แต่อันนี้คือมันไม่จบปะมันไปเรื่อยๆปะใช่ไหม แล้วมันจบไงวะ
ซูเปอร์แมนมันเป็น park อะ
คนนั้น คนนั้นมันมีเป็นพันตอน
เออมัน
ก็คือแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยปะไม่มีจบเป็นแบบ
ไปเรื่อยๆมันก็จะแบบว่าคนนู้นคนนี้แต่ง
มันมี universe อ่ะเออมี universe ของมันอะเออก็ไปเรื่อย
กว้างเนาะ
ๆสักเล่มยังไงสักเล่มสักเล่ม
ทำแพ็กเกจสวยเนาะ
เออ สักเล่มหน่อย
ทำไมอะ
คือมีของเล่น
อืม
เรื่องคำพูดนี่แก
เฮ้ย เฮ้ยนี่แพ็คสวยจัง
ถ้ามีแค่นี้เหรอคะของ จบแล้ว มันเริ่มละ100 กว่าบาท มือสองนี่มันจะหาไปเลยนี่มันขายเท่าไหร่
นี่อะไร
122 บาทเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้มันประมาณนี้แล้ว เนี่ย
เล่มหนึ่ง122เลยเหรอ ขอโทษ เออแต่มันก็เออข้างผมก็115แล้วอะ
สวยเตอร์
ก็แต่ก่อนเราก็ไปซื้อแบบตามร้านอะ45 บาท จดมา45 บาทเล่มแบบว่าห้าหกเล่ม ซื้อมา ก็ออกไป100อยู่อย่างนี้ เอาไหม โคทาโร่
เฮียอะไรเนี่ย
ไม่เคยดูเหรอโคทาโร่อะ
มันคือเฮียอะไรก่อน
ไอ้เหี้ยมันเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอะ
ไง Netflix อะ
เด็กไง
ไม่มันอะไรเนี่ยมันแยกเหรอ มันแยกออกมาเหรอเฉพาะไอ้นี่เหรอ
เชียร์วัน อ๋อ
ไม่เคยเห็น
ใช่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 ภาคพิเศษ ไม่มีอิจิโปะหรอ
ภาครัฐไม่มีอะไรใส่
ใช่ใช่ใช่ภาคหลักก็ยังไม่มีภาคนี้ก็ยังไม่มี
เห็นผู้หญิงชอบ เป็นนิยายนี่ เป่ามันชอบ
สลัมดาว
ประมาณนี้
เล่นไหมครับซื้อเล่น งับนิ้วงับนิ้ว
นิ้วขาดนะ
งับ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 
นี่ตอนอยู่ประถมมันชอบซื้อเนี่ยไปเล่น
อะไรวะ
ให้เราแงะให้ออกไง โจทย์เนี้ยมันจะติดกันเราต้องแงะให้ออก ยากนะยากนะมันไม่ใช่ง่าย
เคยมีด้วยเหรอ
นะ
เคยมีด้วยเหรอ
นี่ไงมันจะติดกันเราต้องหาล็อกของมันซึ่งแบบ ถ้าเรามองแป๊บเดียวแยกไม่ออก มันจะไม่ออก ต้องหามุมเราต้องเป๊ะด้วยนะ
หนีไม่พ้นไพ่วะ ชีวิตหนีไม่พ้นไพ่วะ
มันเหมือนกัน
อูโน่ใหม่ครับ ประสบการณ์ที่มากกว่า15 ปีของท่านน่ะโชว์ให้ดูหน่อยดิ มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าคุณจะแบบว่าโตมาได้จริงหรือเปล่าไง ไหวหรือเปล่าดาคิชิดาคิชิคุณไหวหรือเปล่า เฮ้ย ดูวี่แววยังไม่ออกเลยดาคิชิ ใช้ครีมไหมใช้ครีมไหมครีมมาตัด อ่า
ครีมอยู่ไหนวะ
เอ้ย
มีสลัมดังไหมวะ
ตอนนี้ตัวอะไร
ฮะ ตัวในวันพีซน่ะไอ้วัวที่มันว่ายน้ำได้อะ
นี่อะไรวะมันมีด้วยเหรอวะ
มันเป็นภาคอาลงหรือเปล่าภาคแรกอะ
ใช่ใช่ใช่ไหมตัวนี้แหละ
มันอยู่ใน อะไรวะกูก็จำไม่ได้แล้ว
ตัวนี้ก็จากเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ
ก็เฮีย
เดี๋ยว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 มึงผิดเรื่อง ไหนอะไหนอะ
หาสลัมดัง
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 นี่พวกนี้คือลำดังมึงเหรอ
เอาเผื่อมันมีไง
ในผู้ชายไม่มี มันไม่มี เจออีกแล้ว
ไอ้ที่อยู่ใน
เรื่องเกิดไหมลูกโอเชียที่มันเป็นกล้ามอ่ะหัวมันเป็นลูกเจี๊ยบ
ที่ นี่ก็ไปนึกถึงที่มันอยู่กับบัคบันนี่
ไม่ มันจะมีกล้าม
ไอ้นกตัวสีส้มๆไปนะ
เออตัวน้อยๆ พวกเราก็ต้องคอร์สบ้างแล้วมึงเคยดูนินจานันทาโร่ไหม
เอาตัวนั้นเลยเหรอ
ตำนานนะมึงใส่ชุดสีน้ำเงินสามสี่คนนี่ โอ้ก็มีแต่คนขอถ่ายรูปกูเชื่อกู
มึงอยากได้สีอะไร มึงอยากได้สีอะไร
มันก็มีแต่สีน้ำเงินนะ
อ๋อ
ชุดแก๊งผู้ชายอ่ะ ไอ้นัท มึงสนใจคอสเพลย์เป็นนินจานันทาโร่ไหม
คืออะไรวะ
มึงไม่เคยดูเหรอนินจานันทาโร่น่ะ
เกิดไม่ทันว่ะเกิดทันฮาโตริอ่ะ
โอ้โทษครับ ฮัตโตริ ชุดสีน้ำเงินเหมือนกัน
เออ ดาบนั่นน่ะมันมีดาบจริงไหมหรือมีแค่ฝักวะ
โตริชันโซ ว่า
ก็อยากเป็นคนเกาหลีไหมอ่านจบ
หืม
อ๋อกูเคยซื้อไปราคาเต็มไอ้เหี้ย
คนเกาหลีเหรอ
ตอนเรียน
แล้วถ้าสมมติว่า
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ถือว่ากูแบบว่ามีแบบชาติเกิดเกาหลีไหมถ้ากูอ่านแล้ว
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนสัญชาติง่ายๆไอ้เหี้ย
เราเรียนจีนยังไม่รอดเลยมึงจะไปเกาหลีเหรอ
ไม่ได้เหรอไม่ได้ก็ไม่ได้อะ
ไอ้สัส ก็เหี้ยอะไรครับ
เรียนจีนเรายังแทบไม่รอด
แต่
ไปญี่ปุ่นดีกว่า
ญี่ปุ่นเลยเหรอ
ใช่
แต่ทำไม
ไปดูดาราเอวีเขาแสดงสด
มึงนี่แฟนพันธุ์แท้เลยนะไอ้สัส ต้องไปดูกับตาเหี้ย
ไม่เคยเลยไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยคนเดียว
ญี่ปุ่นเขาอะไรมีบัตรจับมือดาราเอวีบัตรจับมือ
เดี๋ยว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 ใช่อะไรอะไรข้างล่างวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงอยากคอสเพลย์เป็นโกคอสอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหเหรอนาย
ใจเครียดเหรอ่ะ
ให้ความรู้สึกเหมือนตอนเข้าห้องน้ำเลย
แล้วตอนเข้าห้องน้ำมันก็หยีอย่างเงี้ยแล้ว
หน้าเด้งหน้าเด้งเว้ยหน้าเด้งหน้าเด้ง อะไรอะไร
โคตรแย่เลย
หน้า เปล่าเขาไปคน
ไปซื้อชินอุลตร้าแมน
อ่ะอ๋อแค่นี้
ภาคพิเศษ
อย่างคนวาด High School of the Dead คนเดียวกัน
ถึงว่าลายเส้นไม่คล้ายกันเลย
เฮ้ยไม่ใช่คนเดียวกันลูกศิษย์
ลายเส้นอย่างคล้าย
เรื่อง High School of the Dead มันจะมีคนแต่งกับคนวาดคนแต่งมาตาย คนวาดมันก็เลย มาทำอันนี้ต่อ <laughs> ทำคนละเรื่อง
นั่นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ไม่รู้อ่ะ
จะดู
ไม่รู้ว่าจบหรือยังแต่มัน
เหมือนจะ service มากเลยนะ
ใช่ไหม มันเกี่ยวกับอะไรวะไม่ใช่ซอมบี้เหรอ
ไม่มีเมะใช่ไหม
มีน่าจะมีนะ
มีเหรอ
แต่ฉันมัน
นั่นแหละ
ชาวรัตน์เคยอ่านเรื่องนี้แล้วมันชอบ โตเกียว ESP
เออเห็นพูดถึงบ่อยอยู่
หลายเล่ม เป็นเรื่องที่สนุกนะจ้า เคยดูเมฟมันสนุกมาก
หวานใจในตัวป่วน
ใช่ โคตรดี
เงาใจฟูใช่ไหม
จะสนใจอันนี้ว่ะแต่มัน
หยิบเกินสามรอบต้องซื้อแล้วล่ะ พี่
อีกรอบหนึ่งถ้ากูหยิบอีกรอบหนึ่ง
เอ้ย <laughs> พี่หยิบเกินสามรอบแล้วนะพี่ <laughs> พี่ไม่แบบซื้อหน่อยเหรอ
วิ่งไปวิ่งมา
<laughs>
ไม่รู้ไม่ได้ครับ
ถ้ากินพีชไหม
คิดได้
ชอบไหม สองตัวนี้เมนูสี่ตัวเนี้ยคือเมนูใหม่แต่ถ้าแนะนำคือหนึ่งในสองตัวนี้
อ่า
ตัวนี้รูบี้มันจะเป็นชาทไวนิ่งไวเบอรี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นชาพีชของทไวนิ่ง แต่ถ้าตัวเอมเบอร์อ่ะมันจะเป็นชาพีชกุหลาบเลมอน ถ้าชอบสามอันนี้ก็ลอง อันนั้นก็จะเป็นสตรอเบอรี่ไวเบอรี่แล้วก็ เลมอน
ขอบคุณครับ ไม่ ขอวางแป๊บนึงนะเป๊ก
กำลังให้พี่ปากินเค้ก
เป็นแมวไงเป็นแมวเล็กแขน แมว จะ
ขายอะไร
ขายที่ไหนบ้าง
ขายอ๋อ ฮัลโหลขายอยู่สี่แยกคอกม้าครับข้างๆเซเว่น
อ่า
ใช่ร้านโง่ๆ ตั้งโต๊ะตัวเดียว
เดี๋ยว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  ร้านเราไม่โง่
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำกรัด
เกมกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมอะไรนะ
เกมกูเกมกู
ก็มันเป็นเกมมึงตั้งแต่เมื่อไหร่
ห้องไกลห้องไกลห้องไกล เนี่ยมันเป็นการข้างในเหี้ยพอ เนี่ยไอ้ติดตู้เย็นบ้างใช่ไหม
เชี่ยชอบว่ะ ชอบว่ะชอบว่ะ เฮีย
น่ารักนะ อันนี้ก็ติดตู้เย็นอ่ะ หรือเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่เออใช่ใช่ใช่เป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็ก
นี่ก็จีบีป่ะ
นี่ไงชอบไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
ดาว
พาวเวอร์
ต้อง ต้องอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ทามากิมะดู
มากิมะใช่ไหม
ใช่ ใช่อยู่โน่
อันนี้ไม่เท่าไหร่ มึงเห็นอันนี้ไหม
จริง เยอะ
เอาไหม
ไอ้
อยู่ดูแบ็คพิงค์อะ
เขาเป็นจีซู
เฮ้ย ไม่ใช่มีแค่แบ็คพิงค์นะ มีอย่างอื่นด้วยนะ
มาทั้งค่ายเลยมั้งเนี่ย อืม กินอะไรดีซ่า
ปัญหาใหญ่ในแต่ละวัน
อืม เรื่องใหญ่
สนใจขนาดนี้หยิบไปบ้านไหมครับ
ใช่เนี่ยคนอยากมาเดี๋ยวไว้ก่อน
หึ
โจมันฮิตจังวะ
มันกำลังมาแรง
มันก็ตายไปแล้วนะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้จะตีปาก
ป้าบอกว่า
ใช่
โคตรทลาย
ใช่ดิ ใช่ดิ
จนใช่เหรอวะ เนี่ยหน้าแบบ เหี้ย โคตรทำร้ายเลย
ยกไก่ได้นะครับลูกละ20 บาท สีส้มอันนี้คือเกลือสุดพี่
ไม่เกลือด้วย
นี่เกลือสุดๆแล้วไอ้นี่แบบแร่เลยเกลือแบบเกลือแร่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ของแรเลยนะ
เออ
ใครได้สีส้ม
กู ไอ้เหี้ย
เอาคูโรมิไป ไม่กากจังวะ
เห็นมีเซมิ เห็นมีเซมิ เขาเติมเหรอเนี่ย
苦くて黒い飲み物なんだ。小さくキラリときめいて。おはよう。